ถอดแล้วมั้ง
งานที่พอ
อะไร
เออซื้อพี่เดี๋ยวเดียว
ไม่เหรียญสิบเนี่ย
เหรอของกินเยอะใช่ไหม
ใช่
อืม
ตรงเนี้ยมันก็จะมีเป็นแถวเลยหมด
วันนี้จะให้จะให้เจ้าถิ่นพามา พามาซื้อปลาหมึกปลาหมึกย่างเจ้า เจ้าแซ่บที่ท่าข้ามเหรอจ๊ะ
ค่ะ
เอาเอาหน้าแวบๆลงลงคลิปไปหน่อยนะ วันนี้จะให้เป็นนางเอก ไม้ละสิบบาท
น้ำแข็งอะไร
เอาอะไรที่จ๋าว่าอร่อยอ่ะ
ฮะ ไข่ไม่มีแล้วหมดแล้ว
ไข่ไข่มีจ้ะฮะ ยี่ห้ออื่นกับยี่ห้ออื่นแต่ว่ามันไม่เหมือน
ร้านอื่นก็ไม่ซื้อ พามาที่นี่
ดีแล้วที่ไม่ซื้อร้านอื่นนะพี่
ฮะ
ดีแล้วไม่ที่ซื้อร้านไม่ซื้อร้านอื่น
ก็เขาเขาข้ามฝั่งมาฝั่งเนี้ย บอกให้มาร้านนี้
ปกติไอ้มิวมันลง กุ้งก็มีนะปลาหมึกมี
แต่ของเราเนี่ยเอาโอ้ไม่มีข้าวโพดเค็มเหรอยาย
มีจ้ะ
มีแต่หวาน
เขามีอย่างนี้มา
โต้รุ่งจริงไหม
ไม่รู้ค่ะ
ไม่ใช่ร้านเนี้ย ปิดแล้วนะคะ ไม่โต้รุ่งนะคะ ต้องรีบมา
ค่ะ สี่ทุ่มค่ะ
ถ้าไม่มาเดี๋ยวหมดนะคะ เนี่ย เทเทเท อร่อย อร่อย
น่าเชิญใหม่
มาเลยมากินนี่เลย
จ้า
คอหมูย่าง
ลองชิมดูก่อนนะ
ร้าน
ชื่อยังไม่มีชื่ออะไรคะ
จ้า ฮะ
ชื่ออะไรคะ
ร้านลาบสารคาม
ร้านลาบสารคาม
จ้า
อ่า <laughs> มาตักไหนอย่าเพิ่ง อันนี้น่าสนใจ มีอะไรมั่ง ช้างกระทืบลง ผู้หญิง ผู้หญิงต้องดื่มอะไร
นาลีค่ะ
นาลีเหรอ ทานดื่ม
นาลีก็ได้อะไรได้หมดทุกอย่าง
ดื่มแล้วเป็นไงมั่งอ่ะ เป็นสมุนไพรใช่ไหม
อ่า
เพราะว่าอันนี้เราถ่ายเป็นสมุนไพรไม่เป็นไรเขาทำขวดกระปุกน่ารักนะว่าอร่อยเออจะไอบัวเลี้ยงเบียร์เลย
ถูกอะไร
ถุงเท่าไหร่
หนูยังเล่นหวยไงแม่ก็ถามหนูเนี่ย
ไม่เชื่อว่า เนี่ยห้า โอ้โหเนื้อแดงแป๊ดแปะเลยว่ะ
ไปข่าวเนี่ยมาบ้านใคร.